สวีวีวีนะนะพวกนี้คือคำมาก่อนแล้วก็ไปใส่ดนตรีนะก็จะมีเรียกว่า
อืม
มีเขาเรียกก็จะต้องประสานงานกันให้ดีนะครับบางคนก็ บางคนก็มีดนตรีมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะใส่เนื้อเพลงได้ก็มีนะฮะ แล้วบางคนก็ทำแต่ดนตรีอย่างเดียวโดยไม่ได้นึกถึงคนแต่งก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องของเนื้อเพลงเรื่องของคำคิดเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้น้องๆประสบความสำเร็จในการนำเสนอผลงานเพลงนะฮะ
ค่ะ
กรรมวิธีนี่ก็สำคัญนะฮะ
ค่ะ
กรรมวิธีนี่ก็คือเครื่องมือที่ทันสมัยให้เสียงที่แปลกที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะอย่างวง Queen นะก็ใช้เรื่องของ เพลงคลาสสิกมาเป็นตัวตั้งในการนำเสนอเพลงนะ เอ็ดดี้แวนฮาเลนมีใครรู้จักบ้างครับ นะขอบคุณมากก็คือเอ็ดดี้แวนฮาเลนเนี่ยเป็นการเล่นกีตาร์แบบใช้นิ้ว อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่า tapping นะเป็นการกดสายกีตาร์แล้วก็ใช้ใช้วิธี ดึงกีตาร์นะฮะเพราะในตอนแรกๆที่เขาคิดได้เนี่ยเวลาเล่นจะต้องหันหลังเข้าเข้าเวทีเพราะว่า ทุกคนก็งงหันทำไมกลัวคนจับได้กลัวคนเอาไปลอกเลียนแบบนะฮะแล้วก็หลายปีทีเดียวที่เขากลับมา นำ นำเอาเทคนิคกันนี้มาเผยแพร่ในโลกแล้วก็ทุกคนก็กลายเป็นไอ้ tapping ตัวนี้ก็ต้องใช้กันทั่วโลกทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งที่เราจะต้อง เอามาคิดนะครับเรื่องของเอ่อ material ก็คือ เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยอย่างเช่นไมเคิลแจ็กสันเนี่ยที่จะต้องบอกนะครับเพราะว่าเป็นอัจฉริยะในในการคิดค้น creativity มากๆ snare ของไมเคิลเนี่ยจะเป็น snare ที่ เป็นมีความพิเศษนะครับมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครเลย
ยังไงคะ
แล้วก็มันจะนำเอาตัว ของ ซอสเสียงหลายเสียงมาผสมกัน ผมยังจำได้ตอนที่ผม ทำเพลง ชัยโยกับออกมาเต้นนะ ผมไม่รู้ว่าไมเคิลทำยังไงแต่ผมก็มีแนวคิดของผมก็คือใช้เสียงที่มีเสียง นะครับ อย่างเงี้ยเป็นตัวพื้นฐาน ใช้เสียงปะ ปะปะในการเป็นเสียงกลาง แล้วก็ใช้เสียง ใช้เสียงเสียงแหลมในเสียงคล้ายๆมาผสมกันมันจะกลายเป็น ปะตึงปะตึงดึงปะตึงปะตึงอย่างนี้ครับ นะฮะอันนี้คือพยายามที่จะคิดค้นอะไรแปลกๆแล้วก็ในในตอนนั้นเนี่ยใช้ snare ถึงสี่ใบ มารวมกันเป็นใบเดียวนะฮะแล้วก็จะมีการจัดเฉพาะจัดเสียงเนี่ยครับใช้เวลานานมากนะฮะแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่พยายามจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานั่นก็คือ เสียงเป็น snare ที่เป็น snare เปิด ปังปังปังอย่างนี้นะตึงปังตึงตึงปังตึงตึงตึงปังตึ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 งอะไรประมาณนี้พยายามพยายามจะคิดอะไรใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องมีมีช่วยๆกันคิดว่าทำยังไงเราจะมี differentiation คือความแตกต่างออกมาในตลาดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต่างๆความลงตัวอ่ะความลงตัวนะบางคนอาจจะมีส่วนผสมของแจ๊สของร็อกของอะไรที่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่าลืมนะครับว่าเพลง
ค่ะ
This Is It ของ Michael Jackson เนี่ยเคยแต่งไว้กับ ชื่ออะไรนะ Paul Anka หลายปีมาแล้วแต่ก็ต้องรอนานมากในการที่ถูก release ออกมานะเพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องไปแปลกใจฮะว่ายังมีเพลงบางเพลงที่พร้อมที่จะให้มันเกิดขึ้นมา อย่างเพลงที่พี่ติ๊กบอกตอนแรกปรงซะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ใช้เวลาหลายปีในการที่จะ ทำให้เกิดความสำเร็จได้ อย่างเพลงของ Led Zeppelin โอ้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 ใครเคยฟังเพลงนี้บ้าง ใช่ไหมครับตอนนี้ นำเอามากลับมาใช้ใหม่ ก็กลายเป็นไม่น่าเชื่อนะเพลงเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว แต่ท่อนริฟท่อนร้องเพลงนี้สามารถเอามานำมาใช้ได้ใหม่นะครับ ยังมีเพลงอะไรกัน อย่างเพลง Imagine เนี่ยก็เป็นเพลงหนึ่งที่ ที่ต้องใช้ความ กล้าหาญมากๆในการแต่งเพื่อเป็นเพลงของโลก Heal the World ก็เหมือนกันนะครับหรือว่า We Are the World เพลงเหล่านี้เป็นเพลงที่เกิดเป็นอมตะไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าง เรื่องท่าเต้นติ๊กชิโร่เนี่ยเป็นคนคิดค้นเรื่องของการนำเอา แดนเซอร์มาเต้นครั้งแรกนะสี่คนนะเพราะฉะนั้นในในตอนนู้นเนี่ย ไม่ค่อยมีคือแทบจะเรียกว่าเป็นคนแรกนะก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ ในอัลบั้มชุดที่ห้าซึ่งเป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายก่อนที่จะเงียบหายไป ก็คิดว่าจะเต้นยังไงมันถึงจะมีความแตกต่างก็เลยเต้น off beat นะครับคือเหมือนกับ Michael Jackson ใน ในเพลง Smooth Criminal อันนั้นอาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าติ๊กชิโร่กับ Michael Jackson คิดคล้ายๆกันนะทั้งๆที่อยู่กันคนละซีกโลก แต่ว่าเวลาที่ผมคิดแล้วมันไม่สามารถนำเสนอได้ให้เกิดความสำเร็จเข้าใจไหมครับคือมันไม่ไม่ถูกที่ถูกทางเพราะฉะนั้นคำที่พี่ติ๊กบอกก็คือความลงตัวในตอนนั้นเราเราคิดได้เราทำได้แต่ไม่มีใครเข้าใจนะแต่ไมเคิลทำแล้วมีคนเข้าใจนะโอเค
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการไหนก็แล้วแต่ความสร้างสรรค์สำคัญมากตั้งแต่การเริ่มการผลิตการปั้นนักร้องก็ความสร้างสรรค์ก็สำคัญ
ถูก ครับ
จนกระทั่งกระบวนการในเรื่องของการนำเสนอก็ยังสำคัญหรือว่าการตลาดต่างๆความคิดสร้างสรรค์ก็สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องไม่ลืมความลงตัวที่
ฮะ ครับ ถูกต้อง
เหมือนกับต้องมองสังคมบริบทรอบข้างว่าเขาจะรับในสิ่งนี้ได้หรือเปล่าดูช่วงเวลาใช่ไหมคะ
ถูกพูดได้ดีมากอย่าลืมนะครับน้องๆเวลาที่เราไปส่งผลงานเพลงหรือ ค่ายเพลงอะไรต่างๆ
ค่ะ
พวกเนี้ย เราจะถูกบีบคั้นความรู้สึกมากเลย มันจะบอกว่าโอ้โหคุณคุณ คุณทำให้ผมเสียเวลามากๆแค่คำคำนี้มันก็กระชากความรู้สึกเรามากเกินพอนะฮะแล้วยิ่งถ้าก็โยนต่อหน้าเราเนี่ยมันบอกว่าโอ้โหจะดูถูกอะไรกันไปขนาดไหนนะอย่าลืมว่า
ค่ะ ค่ะ
วินาทีแรกหรือนาทีแรก มีส่วนสำคัญมากมากๆในการดึงดูดให้เขาฟังนาทีต่อไป
ค่ะ
นะฮะเปิดมาปั๊บเนี่ย โอ้ยพอเลยพอเลยพี่พี่พี่ฟังท่อนกลางสิครับโอ้ยผมไม่มีเวลาหรอกครับ พี่เดี๋ยวท่อนท้ายสุดดีที่สุดเลยครับในเพลงนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเขาก็ฟังบางทีเขาก็ไม่ฟังนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆให้ช่วยสร้างแรงดึงดูดตั้งแต่วินาทีแรกนาทีแรกๆให้มันดึงดูดกันเป็นเป็นโดมิโนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้น พี่ติ๊กก็คิด ก็เรียกว่าเป็น theory ของพี่ติ๊กเองนะฮะกลยุทธ์แนวคิดของพี่ติ๊กนั่นก็คือ New Triangle Theory นะครับเป็นแบบนี้ครับน้องๆเอาไปใช้ได้ อันแรกคือ think คือความคิด
ค่ะ
การคิด สอง do นะฮะ ไม่ใช่มองนะฮะ การทำ สาม change นะครับ คิด ทำเปลี่ยนนะ ทำไมถึงคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมา น่าใช้ความเอ่อเขาเรียกว่า สิ่งที่ผ่านมาเขาเรียกว่า ประสบการณ์นะฮะ experience ในการคิด theory นี้ขึ้นมา ให้น้องๆนำไปใช้ได้ในในยามที่คิดอะไรไม่ออกนะเราคนเราเนี่ยมันมีนะฮะเมื่อถึงเวลาทางตันเนี่ยมันคิดอะไรไม่ออกพี่ก็ใช้วิธีนี้ เมื่อขณะหนึ่งที่เราแต่งเพลงจากเปียโน จากคีย์บอร์ด เมื่อถึงเวลาหนึ่ง เราหยุดนะฮะ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเห็นไหมเข้ามาส่วนที่เป็น triangle อันที่สาม นะเปลี่ยนไปตีกลองตุงตังตุงตังตุงตังเอาเบสมาเล่นปักตะปะตึงปังตึงปังตึงปังตบไปตบมาสไลด์ไปสไลด์มาเออ เอาแนวคิดนี้วิธีคิดนี้ เอามา merge รวมกันเอามา ใส่รวมกันกับอีกสิ่งที่เราค้างค้างอยู่นะฮะอาจจะ ท่อนนี้ไม่ต้องกลัวเลยเอาเบสลงมาแล้วปักตึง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  นะเราก็ได้ความคิดใหม่ๆแล้ว
ค่ะ
พอสักพักหนึ่งเราก็เปลี่ยนไปลองเล่นกีตาร์ดูซิ ลอง riff ดูซิมันเป็นยังไงลองแอนแอดแอน เอาเสียงเอาเอาสัดส่วนนั้นมาใช้กับการเล่นคีย์บอร์ดมามามาก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้น คิด ทำแล้วก็เปลี่ยนน้องๆลองดูนะครับพี่ติ๊กเชื่อว่าเมื่อเราถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเกิดทางตันอาจจะนำไปใช้ให้เราได้มีความคิดเพิ่มเติมขึ้นมาได้
ค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาถึง ใกล้จะหมดแล้วค่ะในเรื่องของทิศทาง หรือว่าเอ่อตลาดเพลงในปัจจุบัน พี่ติ๊กมีอะไรอยากจะฝากหรือเพิ่มเติมให้กับน้องๆไหมคะ
ตลาดเพลงในปัจจุบันน้องๆก็รู้สึกว่าแนวเพลงเนี่ยจะถูกแยกแยะไปอย่าง ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนมากนะครับ นี่แหละรักที่พองเต็มใจ <laughs> นะ อาจจะเล่าเรื่องชัดเจนให้ฟังเผื่อน้องๆเอาไปเก็บไปใช้ได้
โอเคค่ะ
คำว่าชัดเจนนะครับหลายๆคนน่าจะคิดว่าเป็นเรื่องของการมองเห็นใช่ไหมนะฮะสัมผัสของเรา
ค่ะ
ชัดเจนในที่นี้พี่ติ๊กกำลังมองไปถึงเรื่องของ เม็ดเงินที่มีมูลค่าเป็นพันล้าน นั่นคือ การได้ยินได้ยินชัดเจนนะฮะ communication สำคัญมากในโลกยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นการนำเสนอบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะฮะ สำคัญมาก ชัดเจนตรงเนี้ย เขาสามารถทำเป็นแคมเปญใหม่ได้เลย นะฮะแต่ก็ ผลสุดท้าย การนำเสนออาจจะช้าไปหรือใช้เวลานานเกินไปนะครับทำให้มีบางบริษัท นำเอาความคิดนี้ออกมาใช้ก่อนเพราะฉะนั้นพันล้านที่เราคิดไว้ก็ถูกมาลายหายไปสิ้นแต่ก็เสียใจเหมือนกันนะครับเสียใจเหมือนกันนะฮะแต่ก็ผลสุดท้ายก็เพลงนี้ก็ถูก release ออกมาจนได้นะครับก็หลายๆคนก็ชอบเพลงนี้ก็ขอบคุณมากๆเพราะฉะนั้น ก็ก็เลยจะบอกจะฝากบอกว่าจากการที่เราถูก แยก แนวดนตรีออกไปอย่าง ชัดเจนนั้น ทำให้เราต้องกลับมามองดูว่าเราอยากจะนำเสนอผลงานของเราในแบบไหน